แม่เคยบนเราสมัยเด็กๆ ตอนที่ว่าเราเป็นเอ่อได้ประมาณ สองสาม เดือนเนี้ยเราเหมือนกับเราจะตายใช่ไหมอะแล้วแม่เขาไปบนไว้ว่าถ้าหากว่าเราหายถ้าเราอายุครบสิบห้าปีจะให้เราบวชชี แต่ทีนี้พอเราหายจนมาถึงสิบห้าเราก็ไม่ได้บวชแล้วก็ผัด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  ผัดจนที่ว่าบางทีอะเมื่อตอนอายุประมาณสิบเก้า เหมือนกับว่าท่านมาทวงแล้ว แล้วทีนี้เราก็เหมือนกับติดขัดปัญหาแม่เขาก็เลยไปจ้างคนมาบวช จ้างคนมาบวชทีนี้ว่าท่านไม่รับ เพราะว่าแม่เคยบนเราสมัยเด็กๆตอนที่ว่าเราเป็นเอ่อได้ประมาณ สองสาม เดือนเนี้ยเราเหมือนกับเราจะตายใช่ไหมอะแล้วแม่เขาไปบนไว้ว่าถ้าหากว่าเราหายเพราะว่าสมัยนั้นจะมีถุงลิงอะค่ะสมัยก่อนนะแถวบ้านพี่จะเป็นถุงลิงเหมือนกับว่าเด็กหน้าคล้ายๆแบบลิงตัวผอมๆตูดป่องๆแบบนั้นนะคะเขาจะบนกับหลวงพ่อโสธรว่าถ้าเราอายุครบสิบห้าปีจะให้เราบวชชี แต่ทีนี้พอเราหายจนมาถึงสิบห้าเราก็ไม่ได้บวชแล้วก็ผัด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  ผัดจนที่ว่าบางทีอะเมื่อตอนอายุประมาณสิบเก้า เหมือนกับว่าท่านมาทวงแล้วแล้วทีนี้เราก็เหมือนกับติดขัดปัญหาแม่เขาก็เลยไปจ้างคนมาบวช จ้างคนมาบวชทีนี้ว่าท่านไม่รับ พอเกิดจากท่านไม่รับก็คือว่าตอนนั้นเราประสบปัญหาทั้งอุบัติเหตุทั้งเรื่องครอบครัวแบบเนี้ยแม่ก็เลยต้องว่าไปบนใหม่แบบขอผัดเลื่อนจุดธูปขอเลื่อนไปให้ต้องเราบวชโดยตรงเอาคนอื่นมาบวชไม่ได้นี่คือการที่ว่าเราบนบานศาลกล่าวอะไรก็แล้วแต่คือเราต้องทำด้วยตัวเองเราจะให้คนอื่นมาทำแทนไม่ได้